สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมากับช่วง Q&A กับหมอแบงค์ค่ะ สำหรับอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ลูกค้าถามกันมาเยอะว่าฟิลเลอร์ธรรมดากับ Radiesse ต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้จะพาไปคุยกับหมอแบงค์กันค่ะ
สวัสดีครับ จากที่มีคำถามนะครับว่าฟิลเลอร์ธรรมดากับ Radiesse นี่มันต่างกันยังไงนะครับสองอันเนี้ยนะครับถ้ามองโดยรวมๆแล้วมันคือฟิลเลอร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะเป็นสารคนละชนิดนะครับถ้าเป็นฟิลเลอร์ทั่วไปก็จะเป็น HA filler หรือ hyaluronic acid นะครับแต่ถ้าเป็น Radiesse นะครับมันคือสารที่เป็นแคลเซียม หรือว่าสารที่ชื่อว่าแคลเซียมไฮดรอกซีแอปาไทต์นะครับซึ่งสาร 2 ตัวนี้ต่างกันที่ตัวเนื้อสารอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับใช้สำหรับเติมเต็มนะครับในร่างกายเรามีอยู่แล้วเราเติมเข้าไปนะครับร่างกายเราก็สามารถย่อยสลายได้นะครับแต่ตัวนี้มีคุณสมบัติที่เด่นกว่านอกจากการเติมเต็มแล้วนะครับมันยังสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะสังเกตเห็นว่าอันนี้เราใช้เพื่อเติมเต็มนะครับแต่ตัวนี้นะครับเราสามารถฉีดเพื่อเติมเต็มก็ได้แล้วก็ฉีดเพื่อไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยนะครับผม
ค่ะและสำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องความงามสามารถทักเข้ามาในเพจได้เลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามิจะรวบรวมคำถามเข้ามาถามกับคุณหมอให้อีกทีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ